เดี๋ยวขอคุยกับพี่ๆสักสิบห้านาทีก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตเวลาพี่ๆสักสิบห้านาทีนะคะ ก็จะได้ลงไลฟ์แล้วนะคะ ยังไม่นิ่มเลย ยังแข็งอยู่เลยอุตส่าห์จะขอกินซะหน่อย <laughs> เอาจะกินล้างปากซะหน่อยกินเขาเรียกว่ากินอะไรนะ กินหอยดองเนาะ กินหอยดองแล้วก็จะกินล้างปากซะหน่อย <laughs> ยังไม่สุกนะ ยังไม่สุก สวัสดีค่ะน้องยานะคะ จากมาดามบุษดีนะคะ พี่มาดามสวัสดีค่ะนะคะ จากแม่เจนน้องอันปันนะคะ สวัสดีค่ะน้องออฟนะคะ จากมาดามบุษดีฮอกไกโด วี หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่มาดามนะคะ จากคุณออฟนะคะ คุณออฟก็ให้กำลังใจมานะคะ พี่เคนสวัสดีค่ะพี่เคน พี่เคนพนมไพรนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เคนพนมไพรด้วยนะคะ ทุกท่าน พี่เคนช่องเคนพนมไพรนะคะ ก็จะไลฟ์สดช่วงประมาณก่อนเที่ยงนะคะ ใกล้ๆเที่ยงก่อนเที่ยงค่ะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้แหละค่ะ อ่า พี่เคนก็ไลฟ์ไม่นานนะคะ ประมาณสิบกว่านาทีอะค่ะ สิบห้านาที ยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่เคนพนมไพรของเรานะคะ แล้วก็มีคลิปนะคะ มีคลิปให้เราได้ชมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ วันนี้เช้าติดงานไม่ได้ใช้หนี้เขาเที่ยงแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ บางทีมันงานเยอะบางวันไหนเพนก็เหมือนกันนะคะ บางทีวันไหนเพนงานเยอะเพนก็แทบจะไม่ได้เข้าเลยค่ะ หรือว่าวันไหนต้องไปต่างจังหวัดไปบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าแทบจะไม่ได้เข้าหาพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ แต่เราก็เข้าใจกันเนาะ เราก็เข้าใจกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่มันมีหลายหน้าที่นะคะ เรา พูดถึงว่าชีวิตเรามันก็มีหลาย part เนาะ มันไม่ได้มี part เดียวอะค่ะ มันมันมีหลายหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ บางวันก็ว่าง บางวันก็ยุ่ง สี่วันห้าวันยุ่งเลยก็มีนะคะ อ่า เราเข้าใจกันอยู่แล้วค่ะ สวัสดีทุกคนครับนะคะ จากพี่เคนนะ พี่เคนก็บอกว่าลุงป้าสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เคน ขอบคุณมากๆ กำลังใจจากพี่หมายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จากพี่เคนด้วยนะคะ ดีหน่อยวันอาทิตย์เจ้านายไม่มาใช่ไหมคะคุณออฟ <laughs> เราก็เลยแบบว่าเออพอได้แบบว่าได้แว้นบ้างได้หาเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ บางทีเพนก็ยุ่งนะคะ ยุ่งแบบว่ายิ่งช่วงปลายเดือนต้นเดือนนะเพนจะยุ่งมากนะคะ ยุ่งมากเพราะว่าเราทำเองคนเดียวเนาะเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำเองไม่พอไปเองด้วยนะคะ ไปเซ็นเอกสารเองด้วยนะคะคุณน้องบอกมดมดมดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆข้าวเจ้ามาแล้วบอกว่าคุณย่าขึ้นหรือเปล่านะคะอ่าอ่าคุณย่าใช่ใช่คุณย่าขึ้นไหมอ่ะเอ่ยมันนี้มาคุณย่าคุณย่าบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปคุณย่าจะขึ้นทุกวันแล้วนะ วันอาทิตย์ก็จะไม่หยุดแล้วนะคะ จำได้คุณย่าไลฟ์สดวันที่วันรู้สึกว่าจะเป็นวันศุกร์มั้งคุณย่าไลฟ์อ่ะคุณย่าบอกว่าต่อไปก็คือจะพยายามขึ้นให้ทุกวันจะไม่เว้นแล้วนะคะ อ่านับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะคะหกโมงเย็นนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะทุกท่านคุณย่าฟาดูแฟมิลี่นะคะก็จะมีคลิปนะคะทำกับข้าวนะคะร้องเพลงนะคะเสียงสดนะคะคุณย่าพูดร้องเพลงเพราะนะคุณย่าร้องเพลงเพราะค่ะ ไลฟ์สดสิบแปดนาฬิกานะคะหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับคุณย่านะคะอ่าหรือว่าบางทีคุณย่าก็อาจประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแต่นะคะแล้วแต่ ฝากด้วยนะคะฝากคุณย่าแฟมิลี่ด้วยนะคะคุณย่าพาดูแฟมิลี่นะคะ คุณยาก็บอกว่า love ยี่สิบเก้านะคะไอเคนจ้านะคะจากคุณยานะคะ ข้าเจ้าก็บอกว่าคุณอ๋อคุณยาสวัสดีค่ะนะคะคุณย่าบอกข้าวเจ้า love love นะคะจากคุณย่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆเลย เอาน้อยหนามาวางให้ดูก็กินไม่ได้ยังไม่สุกนะคะทุกคน ถ้าเกิดเวลาเราอยากกินแล้วเราก็จะไปกดมันอย่างเงี้ย เราก็จะไปบีบบีบมันอย่างเงี้ย บีบบีบ บีบให้มันนิ่มให้มันนิ่มนะด้วยความที่เราอยากกินนะแต่อันนี้แข็งปังอยู่เลยนะเราจะหลายวันนะเนี่ย น้อยหนาแม่มันยังไม่สุกเลยนะลูก ข้าวเจ้าข้าวเจ้านะคะจากคุณย่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะอยู่ด้วยกันแปดท่านกับยี่สิบเก้าไลค์นะคะขออนุญาตสิบนาทีนะคะทุกท่านอีกสิบนาทีดีกว่าเนาะสักสิบนาทีก็ลงไลฟ์แล้วค่ะขออนุญาตสิบนาทีเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะคะตอนนี้อยู่ด้วยกันแปด